ผมบอกพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศว่าคดีนี้เป็นคดีอัปยศของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งผมไม่กลัวแล้วครับมาฟ้องผมเพราะตอนนี้ผมมีหลักฐานอยู่ในมือแล้ว ที่จะเชือดแม่งทั้งคณะนะครับผมรับรองว่าฟ้องผมเนี่ยมึงจะซวยทั้งคณะและจะซวยทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยมันลามทุ่งแน่นอนนะครับแต่คิดได้ดีนะครับถ้าจะมาฟ้องผมจะให้ใครมาฟ้องผมผมไม่กลัวหรอก ไอ้เรื่องดูหมิ่นเจ้าพนักงานโทษจิ๊บจิ๊บปีเดียวนะครับไม่สามารถหยุดอัจฉริยะได้หรอกครับผมเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีการคุยกันแบบเปิดใจคุยเลยว่าคดีนี้ทุ่มหมดหน้าตัก จะจะฝากพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้ว่ารับรองไม่ผิดหวังเมื่อผมจับแล้วต้องไม่ผิดหวังวันนี้พี่เดชาผมล่องเรือภาคใต้ทำไมไม่ไปยืนปัสสาวะท้ายเรือมั้งครับพี่เดชาคุณลองไปนั่งเรือท้ายเรือแล้วคุณลองไปเยี่ยวดูที่เดชาว่าคุณกล้ายืนไหมตรงกาบเรือด้านซ้ายตามที่แซนพูดแซนจะฟ้องผมก็ไม่มีปัญหาหรอกทีมทนายผมเจ๋งอยู่แล้ว หนึ่งแปดเก้าโดนมาแล้วจะโดนอีกสักคดีสองคดีจะเป็นอะไรไป แต่ผมบอกให้เลยว่า ฟ้องมาก็ฟ้องกลับแหละครับ หนักกว่าเดิมครับนะ แล้วเดี๋ยวเราสู้กันระหว่างคนพันกว่าล้านกับคนหัวล้าน นะครับ ผมไม่มีเงินล้านแต่ผมมีแต่หัวล้านครับ หัวล้านที่จริงใจและหัวล้านที่พร้อมจะต่อสู้กับความอัปยศครับ ผมไม่มีเงินพันล้านเท่าคุณแซนแต่ผมมีหัวล้านนี่แหละเป็นหลักประกันแล้วหนึ่งล้านบาท นะครับ หัวของผมหนึ่งล้านเนี่ยนะครับสามารถเป็นหลักประกันในชีวิตนะครับในการช่วยเหลือประชาชนคนยากจนทั่วประเทศมาแล้ว นะดังนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยว่า หัวล้านของผมเนี่ยแสงมันเงาวับวับอยู่ในเวลาที่เราไลฟ์สด ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับนะ ผมบอกให้เลยว่า ถ้าผมกลัว แบ็คผมก็ไม่ธรรมดา ผมไม่ใช่ Black Label นะครับแต่รับรองได้ว่าแบ็คผมไม่ธรรมดา นะถ้าแบ็คผมธรรมดาผมคงไม่ยืนมาถึงวันนี้สิบปีแล้วครับ นะผมพูดตรงๆ ก็ลองวัดกันดูว่าระหว่างแบ็คคุณกับแบ็คผมใครแบ็คใหญ่กว่ากัน นะครับ คนเรานะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ นะ ผมมีบทความที่นายผมฝากมาให้ผมวันนี้เป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับสั้นๆนะ ซึ่ง นายท่านนี้เป็นสิ่งที่ผมเคารพยกย่องนะครับ มาโดยตลอดนะครับนายผมคนนี้นะ และเป็นคนที่ผม ชีวิตผมเนี่ยให้กับนายคนนี้ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นผมตายแทนนายได้นะครับผมบอกให้เลย นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านฟังนะครับซึ่งเป็นบทความ สั้นๆเองไม่ยากนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเป็นบทความที่พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับ น่าจะได้รับรู้บ้างนะครับว่าบทความนี้ นะครับเป็นบทความที่นายผมเนี่ยให้กำลังใจในการต่อสู้กับความอัปยศ นะครับในการทำคดีของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับนะ นายผมบอกว่านะครับ ทุกคนเนี่ยอยากเป็นคนดี นะครับ อยากเป็นคนดี นะ ไม่อยากเป็นคนชั่ว แต่ต้องถลำทำตัวเป็นคนชั่ว ด้วยมีเหตุอยู่สองประการ ประการแรกคือหนึ่ง ไม่ได้รับการศึกษาอบรม จึงไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว นะครับ ประการที่สอง ความจำเป็นบังคับเช่นความอดอยากยากจน นะ มีนักกฎหมายนะครับ แล้วก็ผู้คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม นะ ได้กล่าวว่า นะครับ ตนได้ศึกษาประวัติของนักโทษ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไม่ได้รับการศึกษาอบรม นะ แล้วก็เป็นคนยากจน คนรวยมักได้รับการศึกษา จึงมีความสามารถที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิตได้นะครับ เมื่อคนรวยทำผิด อาจจะหลบเลี่ยงโทษทัณฑ์ โดยให้สินบนแก่ผู้ ให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่รัฐ เพราะดังนั้นเนี่ย งานที่จะต้องทำก็คือ ขจัดความโง่เขลา โดยให้การศึกษาและขจัดความยากจน โดยให้เขามีอาชีพ ซื่อสัตย์สุจริต นะครับ นักกฎหมายเนี่ย แล้วก็ผู้คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม เขาก็ถามต่อว่า แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง นะครับ มีคนบอกว่าเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา หากท่านเป็นนักกฎหมายนะครับ ก็ขออย่าพลิกกับความยุติธรรม นะอยากให้มีการตัดสินสำหรับคนยากจนแบบนึง คนรวยแบบนึง ท่านต้องอย่าทำอะไรแก่ผู้อื่นที่ท่านก็ไม่อยากให้ผู้อื่นทำกับท่าน อยากได้ผู้นำที่ดีเด่นทั้งความรู้และคุณธรรมปกครองประเทศ ก็จะบันดาลความผาสุกเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติ เช่นเดียวกัน หากมีข้าราชการที่รับสินบน นะครับมีข้าราชการที่รับสินบน นะ โดยไม่คำนึงถึงจิตใจของประชาชน นะครับ นักกฎหมายก็ หรือเจ้าที่รัฐเนี่ยที่รับสินบน นะ ก็จะใช้พระคุณนำหน้า ผมบอกให้เลยว่า ประชาชนเนี่ย นะครับ ก็จะนิยมชมชอบ แต่หากใช้กฎหมาย อย่างเดียว ในการรังแกประชาชน ไม่มีความละอายต่อความชั่ว ไม่มีความรู้สึกรับผิดชอบของตน ประชาชนก็จะออกมา ต่อสู้ทั้งประเทศ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีน้องแตงโมเนี่ย นะครับ ผมกล้าพูดได้ว่า มีคนบงการอยู่เบื้องหลัง โดยมีพลตำรวจตรีต่อเต่า เป็นผู้วางแผน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่าย ร่วมกันวางแผน ช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิดตามมาตราหนึ่งแปดสี่ นะครับ ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า วันจันทร์เนี่ย จะมีนายพลเนี่ย ถูกดำเนินคดีแน่นอน หนึ่งคน นะครับเวลาบ่ายสองโมงที่ปปป เป็นออเดิร์ฟก่อน เป็นออเดิร์ฟก่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้มีการดำเนินคดี กับ คณะพนักงานสอบสวน ของ ภายใต้การกำกับดูแลที่เป็นคำสั่งของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ไปแล้วคณะหนึ่ง ตามมาตราหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสอง ไม่ปฏิบัติตาม สี่หนึ่งเก้าทับสองห้าห้าหก นะจึงเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ไม่ต้องไปซื้อหวยนะครับหนึ่งห้าเจ็ด นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเรียนนะครับว่า เรื่องทุกเรื่องมันไม่ได้เร็วแต่แม้ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เร็วแต่ดีกว่าไม่ทำ อย่างน้อยเขามีมลทินมัวหมอง อย่างน้อยคนทั้งประเทศรู้ว่าคนคนนี้ถูกเราดำเนินคดี นะทั้งคณะ นะ หนึ่งห้าเจ็ดไม่ใช่แจกง่ายๆ เขาจะฟ้องกับเราเราก็พร้อมที่จะต่อสู้อยู่แล้วในเรื่องของการฟ้องกลับ นะครับ ผมเรียนให้ทราบ คดีน้องแตงโมเนี่ย มันจะต้องมีคนรับผิด นะจะต้องมีคนรับผิด แล้วผมบอกให้เลยว่า หลักฐานที่อยู่ในมือผมถ้าเปิดวันใดวันหนึ่ง นะครับ หลังจากผมกลับต่างจังหวัด <coughs> คงจะสร้างความอัปยศ <coughs> ความเสียหายยับเยินให้กับ หน่วยงานของรัฐ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำกับดูแลอยู่ นะครับ <coughs> ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่า จุดตกเรือเนี่ยนะครับ ตามที่บอกว่า สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ก็เป็นการแหกตาประชาชน ไม่จริงครับ ไม่มีคนตกเรือ ไม่มีคนที่ชื่อนางสาวแตงโม ตกท้ายเรือตามที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงข่าวเมื่อวันที่หกเมษายน แล้วก็ไม่มีคนชื่อแซน นั่งอยู่ท้ายเรือ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีเป็นต้นไป ก็เป็นการแหกตาประชาชน ภาพบาดแผลที่เกิดขึ้น นะครับ ผมจริงๆอยากจะเปิดดูแต่ว่าจะไม่เปิดนะ เพราะว่ามันไม่